รีวิวภาพยนตร์เรื่อง Sinners
Yes, I lied to you.
ฉันไม่ได้เชื่อในเวทมนต์ ผี หรือปีศาจ ฉันเชื่อในอำนาจ
Somebody please.
Sinners นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นแนวสยองขวัญระทึกขวัญที่มีความย้อนยุคนะครับเป็นแนว old school นะครับเป็นแนว retro vintage นะครับทุกอย่างมีความมนต์ขลังของความเก่าเนี่ยอยู่ในเรื่องนี้แต่ผมจะบอกว่าเป็นหนังที่มีชั้นเชิงทางการเล่าสูงมากคือถึงแม้ว่าจะเป็นหนังที่มีความราบเรียบราบเรียบจริงๆคือแม้แต่ตัวของแวมไพร์หรือว่าผีดิบเองเนี่ย มันยังมีความเป็นโอ s สกูลเลยความเป็นโอ s สกูลในแวมไพร์เรื่องนี้คืออะไรก็คือแวมไพร์ยังตายได้ด้วยแดดนะครับด้วยเครื่องเงินแล้วก็ด้วยการทิ่มด้วยของแหลมกลางอก นะครับยังแพ้กระเทียมและก็ ที่เขาใช้บ่อยที่สุดและก็เป็นไฮไลท์ที่ผมยังรู้สึกว่ามันยังมีเสน่ห์อยู่ซึ่งไม่ได้หมายความว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ทุกเรื่องและทุกผู้กำกับมันจะ work แต่ว่ากับเรื่องนี้ work อยู่ก็คือ แวมไพร์ไม่สามารถเข้าเคหสถานทุกที่ได้ถ้าไม่ได้รับการเชิญ และมันสนุกมากเพราะว่ามันเหมือนเราเล่นไล่จับอะตอนเด็กๆแต่ว่ามันเปลี่ยนเป็นเอ่อการเชิญเข้ามาเนี่ยเชิญเข้ามาคือตายนะครับใครเผลอเชิญมันเข้ามาตายแน่ๆโอเคเรื่องนี้เนี่ย เอ่อบอกก่อนว่าเป็นหนังที่มันมี เขาเรียกว่าอะไรศาสตร์และศิลป์ละกันมีศาสตร์และศิลป์นะครับมีงาน art ที่สวยมากเริ่มแรกเลยก็คือถ่ายด้วย IMAX โอเคอันเนี้ยผม cheer up ใครจะไปดูในระบบ IMAX มันสวยแน่ๆนะครับแล้วก็แต่แต่ ถ้าใครไม่ได้ดูใน IMAX Rocky เชียร์ว่าให้ดูในโรงที่เป็นระบบ Dolby Atmos ก็คือระบบเสียงอันนี้เชียร์ในมุมตรงนี้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่มี เอฟ เอ็กซ์ Sound นะครับมี Ambient Sound ที่ค่อนข้างระทึกขวัญมากและผมรู้สึกว่าในช่วงที่ มันต้องการ build up เนี่ยเสียงพวกเนี้ยน่ากลัวกว่าภาพอีกนะครับ เอ เอส เอ็ม อาร์ เบาๆยังมีเลยเพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าอยากจะสัมผัสความรู้สึก ความไม่ปลอดภัย ความรู้สึกว่าเราดูแล้วเราเหมือนกับว่าเราอยู่ในสถานการณ์นั้นด้วยรู้สึกไม่ปลอดภัยตามเนี่ย โรงที่ให้ความรู้สึกทางเสียงเนี่ย มันตอบโจทย์ได้ไม่ต่างจาก IMAX นะครับต่อมาเนี่ย ภาพยนตร์เรื่องนี้โอเคไรอันคุกเลอร์เนี่ยผู้กำกับท่านนี้เนี่ยเราถ้าใครเคยดู Black Panther นะครับใครเคยดู Creed เนี่ยและถ้าเกิดว่าบวกนักแสดงอย่าง Michael B. Jordan เนี่ย ผมรู้สึกเลยว่าเมื่อสองคนนี้รวมกันเนี่ย มันไม่มีอะไรให้สงสัยในเรื่องของงานมันไม่มีอะไรให้สงสัยในเรื่องว่าดีไม่ดีส่วนใหญ่มันดีแน่ๆนะครับคาดหวังแค่ว่าเขาเนี่ย จะขัดเกลาบทออกมายังไงและจะไป match กับนักแสดงท่านอื่นยังไงนะครับเอ่อไมเคิลบีจอร์แดนเนี่ยแน่นอนเขาเล่นเป็นแฝด ตรงเนี้ย การตัดต่อดีมากไม่หลุดไม่ลอยไม่รู้สึกว่าแฝดอีกคนหนึ่งมันลอยทุกอย่างออกมาดีมา work มากแล้วการที่ไมเคิลบีจอร์แดนเล่นแบบนี้เนี่ยก็คือแฝดก็จริงแต่คนหนึ่งมีน้ำเสียงแบบหนึ่งอีกคนหนึ่งมีน้ำเสียงแบบหนึ่งแล้วมันเป็นการตัดสลับที่ผมรู้สึกว่า ไม่งงงวยด้วยกลับรู้สึกว่าดูแฝดจริงๆสนุกเพลินมากนะครับการเล่นก็ต่างกันคนละบุคลิกกันเพราะฉะนั้นนักแสดงเนี่ยผมเชื่ออยู่แล้วนะครับพระเอกเนี่ยดีอยู่แล้วต่อมาเนี่ย เฮลี่สไตน์ฟิลด์เนี่ย เออน้องคนนี้เนี่ยผมได้ดูหนังที่เป็นความ bright นะครับแล้วก็เป็นหนังที่มีดราม่าบ้างแต่หนังที่ฉีกบุคลิกภาพเขาไปเลยเนี่ยแล้วก็มีความแรงขนาดเนี้ยผมน่าจะได้ดูครั้งแรกนะครับแล้วก็ด้วยความที่บทเนี่ยของเขาเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงที่ใช้คำสบถได้ได้ได้เต็มที่แล้วอะนะครับใช้คำหยาบใช้คำแบบว่าทุกอย่างได้แบบว่า ได้เต็มที่กับตัวละครแล้วเนี่ยและน้องโตขึ้นมากนะครับผมเลยรู้สึกว่าอินมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ใน part ที่โอเคย้ำอีกทีเราเห็นในตัวอย่างแล้วว่าน้องมีการ transform นะ ใน part ที่เขาเป็นคนโอเคเขาเล่นดี ใน part ที่เขาเป็นผีดิบเนี่ย เขาก็เล่นดีมากนะครับมันจะมีแค่บาง บางบางความรู้สึกบางจุดบางแววตาที่เรารู้สึกว่า ต่อให้เป็นผีดิบเนี่ยน้องยังมีความเป็น สาวน้อยผู้แสนดีอยู่นะครับโอเคก็แต่มันไม่ใช่ปัญหาหลักนะไม่ได้กระทบการเล่นและก็ไม่ได้กระทบกับเนื้อเรื่องด้วยดีเหมือนกันนะครับนอกนั้นนักแสดงท่านอื่นเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยก็คือนักแสดงท่านอื่นเนี่ยมีทั้งสายรางวัลมีทั้งสาย comedy ด้วยยิ่งโดยเฉพาะ comedy เนี่ย บอกก่อนว่าใครเป็น comedian เนี่ยแล้วมาเล่นสายแบบดราม่าจริงจังเนี่ยต้องปรับ mood ประมาณหนึ่งสำหรับคนดูแต่การจะเล่นจริงจังไม่พอต้องเล่นเป็นผีดิบอีกเนี่ยการตีความเป็นผีดิบเนี่ย คือผมพูดตรงนี้นะว่าถ้าแค่อ้าปากแยกเขี้ยวทำเสียงเนี่ย มันจะฮามากถ้าเล่นไม่เป็นเล่นไม่โดนเล่นไม่เก่งจริงนะแต่ว่าเรื่องเนี้ยทุกอย่างเนี่ยมันกลมไปหมดก็เลยกลายเป็นว่า Sinners เนี่ยรวมนักแสดง หลากหลายแขนงและออกมาดีมากๆนะครับ ไรอัน คูกเลอร์เนี่ย คืออย่างที่บอกว่า เขาเนี่ยมี visual ของเขาเนี่ยที่ชัดเจนอยู่แล้วเขาจะมีความ bright ทางภาพแล้วก็มีความนวลทางภาพเนี่ยค่อนข้างมากหนังของไรอันเนี่ยต่อให้เป็นหนังชีวิตเนี่ยมันจะมีความนวลความสวยทางภาพสูงมากแต่พอเป็นเรื่องนี้และถ่ายด้วย IMAX เนี่ย IMAX เนี่ยพอมันเป็นความงามที่ผ่านจากฟิล์มเนี่ยทุกอย่างมันดูดิบ มันดูดิบมากกระทั่งที่ว่าผมรู้สึกเลยว่า จริงๆอ่ะการขย้ำของแวมไพร์เนี่ยต้องเป็นอะไรที่ดุเดือดเลือดพล่านแต่ว่าเรื่องนี้ผมกลับรู้สึกว่าผมแหวะแล้วก็ขนลุกขนพองกับกับแผลที่โดนขย้ำมากกว่าอีก ผมรู้สึกว่าทีม art อะทำตรงนี้ดีมาก และมันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันน่ากลัวว่ะ ปกติเนี่ยการขย้ำขนาดเนี้ยแผลเบอร์เนี่ยมันจะอยู่ในสเกลของซอมบี้อะไรแบบเนี้ยแวมไพร์เนี่ยจะเป็นรอยสวยๆหน่อย แต่อันเนี้ยก็คือแบบมันมันเอาเป็นเอาตายเลยผมเลยรู้สึกว่ามันถึงมากอะถ้าดูในจอยักษ์นี่คงจะแบบระทึกเข้าไปอีกนะครับ ก็อยากจะบอกว่าเขาบิวอัพคนดูเก่ง เขาบิวอัพคนดูเป็น บิวอัพคนดูเก่งมากนะครับ แล้วก็ความรู้สึกที่ว่าเอ่อเราไม่ปลอดภัยเนี่ยมันอยู่ในเรื่องนี้จริงๆ โดยเฉพาะมันเป็นความรู้สึกที่เราต้องอยู่ในที่ที่หนึ่งอะกลางดงทุ่งดงนาอย่างเงี้ย แล้วล้อมรอบด้วยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าอึดอัดแทนนะครับ แต่แต่จะบอกก่อนว่า เรื่องนี้เนี่ยมันก็มี บอกไงดี มันไม่มีอะไรว้าว ไม่มีอะไรใหม่ ผมพูดตรงนี้ก่อนเพราะผมขออนุญาตเข้าโหมดที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยอิน และอาจจะไม่ชอบในบางจุด อย่างแรกก็คือ เรื่องนี้มันเรียบเกินไป เรียบในที่นี้ก็คือทุกอย่างที่เพื่อนๆเห็นในตัวอย่างเนี่ย มันก็เห็นนะครับ อะไรที่เกิดขึ้นในตัวอย่างก็เกิดในเรื่องนี้จริงๆนะครับ แล้วก็ ฉากที่เพิ่มเติมขึ้นมา มันไม่ใช่อะไรที่ เอ่อ อิมแพค มากกว่าฉากที่เราเห็นอยู่แล้วอ่ะในตัวอย่าง เพราะฉะนั้นง่ายๆก็คือไม่ได้มีอะไรตื่นตาตื่นใจเรียบไปหมดนะครับ ต่อมาก็คือ เราเราเคยรู้สึกไหมว่าหนังแบบเนี้ยหนังการเอาตัวรอดเนี่ย มันจะต้องมีตัวละครสักตัวที่ทำอะไรโง่ๆงี่เง่า ตัวละครขัดใจตัวละครหน้าถีบอะ เรื่องนี้ก็มีนะครับ แล้วก็คิดด้วยว่าจริงๆถ้าทั้งหมดเนี่ยอยู่ในที่เนี้ยและเอาตัวรอดให้เป็นเนี่ย แล้วก็อย่าทำอะไรโง่ๆเนี่ย รอดอย่างนี้ก็รอด เว้นแต่ซะว่ามันจะมีอะไรให้เล่าวะ มันต้องมีตัวละครแบบนี้แหละทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนนะครับ ตัวละครตัวนี้มีแต่เผอิญว่าผู้กำกับระดับเนี้ยเขารู้อยู่แล้ว เขาคงไม่ใส่มาโง่ๆเขาใส่คอนฟ lict ใหญ่ด้วยว่าทำไมมันต้องทำอะไรแบบนั้น และคนดูก็เข้าใจด้วยนะว่าเออเข้าใจมันแหละ เข้าใจหัวอกมันแหละ เรารับได้นะครับ ก็กลายเป็นว่า เออ บอกไงดีอะ คือหนังเรื่องนี้เนี่ย คือมันพูดไม่ได้เต็มปากนะว่าไม่ชอบ พูดแค่ว่ามันขัดใจอะไร ก็คือมันขัดขัดใจแต่ละอย่าง แต่มันดันมีเหตุผลรองรับหมดเลยนะครับ ก็ก็เลยรู้สึกว่า เออผู้กำกับแบบเขาน่าจะคิดหน้าคิดหลังหมดแล้วนะครับ แต่ที่ชอบ อย่างที่บอกเลยคือความคลาสสิกไม่ได้มีอะไรเวอร์วังของมันเนี่ยแวมไพร์เป็นยังไงเป็นอย่างนั้นที่เคยดูมาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับการแสดงที่ดีโคตรๆบรรยากาศที่บิวอัพมาก ภาพดีเสียงระทึกนะครับทุกอย่างกลมไปหมดโอเคไปหมดนะครับต่อมาสิ่งที่เพิ่มเติมคือ เอ่อใครที่คิดว่าหนังเรื่องเรื่องนี้เนี่ยเริ่มมาแล้วมันจะแบบว่าเออแบบระทึกตั้งแต่ต้นเนี่ยอย่างที่บอกก็คือเขาใช้เวลาเยอะในการบิวอัพแต่ละตัวว่าทำไมเนี่ยเขามีความเชื่อมโยงกับตัวละครหลักยังไงนะครับ และตัวละครหลักเนี่ยมีปูมอะไรมานะครับก็จะพูดตรงนี้เลยว่าเออเป็นการ spoil เนาะก็คือตัวละครเนี่ยเท่าที่ดูนะ เป็นการโจรกรรมเงินชาวบ้านเข้ามาแล้วมาลงทุนต่อยอดชีวิตตัวเองที่นี่ด้วยบาร์แห่งนี้เขากะว่าเขาจะเริ่มต้นที่เนี่ย ให้เป็นแหล่งเงินแหล่งทองของเขานะครับนี่คือพอยมีแค่นี้นะครับจากนั้นก็คือไปตามทุกคนที่มีเอี่ยวในชีวิตเนี่ยที่เขารู้ว่าทำอะไรได้ใครเล่นดนตรีเป็นมาใครทำอาหารเป็นมาใครชงเหล้ามาใครอยากจะเป็นกาดมาแค่นี้เองพอยมันมีแค่นี้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราไม่ใส่ปูมหลังหน่อยถ้าเราไม่ ให้น้ำหนักตัวละครที่เขาเอามาเนี่ยตัวละครมันจะเบาบางเพราะฉะนั้นเวลาตรงนี้เลยเยอะกับตอนต้นเรื่องแต่ว่าพอทุกคนเนี่ย เขามีเขามีเขามี story ของเขาแล้วเขามาอยู่ของเขาแล้วเนี่ยเราก็เลยรู้สึกเลยว่าเออแต่ละคนเนี่ย มัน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 จะได้มีความรู้สึก impact เมื่อมีใครคนใดคนหนึ่งต้องตุยนึกออกไหม เราจะเข้าใจอ๋อทำไมต้องปูนานขนาดนี้เพราะฉะนั้น ไลออนคุกเลอร์เนี่ยผู้กำกับผมพูดตรงนี้นะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าใจเหตุและผลว่าทำไมอะไรทำไมต้องมีนู่นนี่นั่นเก่งนะครับคนแบบนี้คือเหมือนจะทำงานแบบว่า เอ่อหวานแหแต่จริงๆอ่ะละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมพูดตรงนี้ก่อนว่าเอ่อมันมีศาสตร์และศิลป์เยอะศิลป์ต่อมาคือดนตรีบลูเนี่ย บาง mood ของหนังเนี่ยผมรู้สึกเลยผมเชื่อเลยเพื่อนๆจะแอบมีความรู้สึก ดูหนังสยองขวัญจริงเปล่าวะ ดนตรีมันเด่นชัดมากชัดจนแบบว่ามันกลบความสยองไปหมดเลย ดนตรีบลูเนี่ยมันมันมันมีเสน่ห์มากปรากฏว่าเรื่องนี้มันเหมือนหนังสยองขวัญที่อย่างที่โอกี้บอกครับว่ามันไม่ใช่หนังสยองขวัญที่เอ่อตุ้งแช่และจบแต่มันมีคลาสของมัน มันเป็นหนังสยองขวัญที่ อารมณ์แบบยังไงอะยิ่งมีดนตรีบลูด้วยเนี่ย เหมือนเรากำลังฟังเพลงบลูใน lounge ใน rooftop ในในในบาร์ที่หนึ่งในโรงแรมห้าดาวที่หนึ่งก็ได้เพียงแต่ว่า ในบาร์ในเลาช์ที่นั้นเนี่ย เขามีหน้าจอยักษ์ที่เขาไม่ได้ฉายบอลวันนั้นแต่เป็นหนังสยองขวัญเหมือนเราดูหนังสยองขวัญในเลาช์หรูๆอะแต่มีดนตรีบลูส์มาประกอบ เฮ้ย feel แบบนั้นนะเพื่อนๆ ต่อมานะครับโรกี้มีความรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มีองค์ประกอบความเป็นหนังรางวัลสูงมากนะครับมันจะเป็นก็ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเรื่องนี้เนี่ย บอกไงดี ขออนุญาตเปรียบไปกันสมมติถ้าต้องเปรียบกับ Nosferatu ที่ฉายไปแล้วเนี่ยคือเรื่องนั้นเขาพยายามดันตัวเองให้ไปสู่เวทีออสการ์แต่ว่า Nosferatu เนี่ยเขายังมีองค์ประกอบที่เขายังมีองค์ประกอบที่บอกไงดี เอ่ออารัมภบทเยอะนะครับแล้วก็เป็นบทที่ บทค่อนข้างไม่เกี่ยวแล้วก็เลี่ยราดเยอะแต่เรื่องนี้เนี่ย คือเขาไม่ได้ slow burn ด้วยไม่ได้เอะอะบ้าน้ำลายแล้วไม่ได้ประโยชน์อะไรแต่ยัง scope อยู่ในเนื้อเรื่องเดียวกันก็คือไม่ออกนอกเรื่องเพราะฉะนั้นผมมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้มีชั้นมีเชิงมากนะครับเป็นหนังที่มีศาสตร์และศิลป์นะครับแล้วก็สยองขวัญมากนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรด้อยไปกว่าอะไรด้วยพอเข้า part ไหน part นั้นสุด part นั้นเด่น นี่คือความรู้สึกที่รู้สึกว่า ชอบและชอบมากๆนะครับชอบแบบว่าคุ้มอะคุ้มเลยและชอบกระทั่งที่ว่าฉากแบบ ฉากจบอะมีฉากจบด้วยนะจบที่ว่าอย่าเพิ่งรุกไปไหนอะ ผมก็ยังชอบอีกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยบีฟอีกทีหนึ่งที่ไม่ชอบคือมันเรียบ มันเรียบ แล้วก็อะไรที่เห็นในตัวอย่างก็คือเห็นไปแล้วจริงๆนะครับที่เพิ่มเติมมาก็เป็นพอยต์เล็กๆนะครับ กล้าพูด กล้าพูดขนาดที่ว่า ฉากฉากจบเนี่ย end credit เนี่ยมันก็ไม่ถึงกับ end อ่ะ post credit เนี่ย ยังระทึกกว่าบางฉากที่อยู่ในหนังเต็มอีกนะครับ แล้วก็ visual ดีนะครับภาพดีเสียงดีนะครับการแสดงที่ดีแล้วก็ทุกอย่างมันกลมไปหมดใช้ได้นะครับ เอ่อต่อมาเนี่ยถามว่าเรื่องนี้เหมาะกับใคร ผมจะบอกว่ามันไม่ได้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยถึงแม้มันจะไม่ใช่สิบแปดบวก แต่ก็ยังแต่ก็เห็นเด็กมาดูนะครับเห็นพ่อแม่พาเด็กเด็กจริงๆอ่ะมาดู ก็ดูได้นะครับไม่มีฉากโป๊เปลือยอะไรแต่ว่า มันจะมีฉากสะเทือนระทึกหน่อยที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะหนักสำหรับเด็กเกินไปหน่อย ที่ไม่ใช่แค่ฉากแวมไพร์นะครับแต่เป็นฉากที่ค่อนข้าง มันผู้ใหญ่นิดนึงนะครับทุกคนนะครับใครที่ชอบศาสตร์และศิลป์ใครที่ชอบการเล่าที่มีชั้นมีเชิงใครที่ชอบเทคนิคของภาพและเสียงนะครับแล้วก็ใครชอบความสยองแบบ old school vintage แบบนี้ Sinners ให้คุณได้แน่นอนครับทุกโรงภาพยนตร์วันนี้ขอขอบคุณมากครับ
เราจะฆ่าพวกแกให้หมดทุกตัว